Hello สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เสียงคุณน้ำใจนะคะ เสียงนี้คือเสียงของคุณน้ำใจนะคะ เช้านี้ เช้าวันศุกร์ค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สิบหก เช้าวันศุกร์ที่ สิบหก นะคะ วันนี้ลุ้นกันแหละว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองไทย <laughs> คุณน้ำใจคนหนึ่งระบายค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะ พาชมสวนค่ะ พาชมสวนมินิการ์เด้นน้อยๆของครูนะคะ เอ่อ ภาพแรกก็นี่เลยค่ะ วันนี้จะพาชมสวน เอ่อ บอนสีค่ะ ชมสวนบอนสีกันเนาะ แต่ก่อนจะไปบอนสีดูต้นต้นนี้ก่อนค่ะ เศรษฐีเรือนนอก ครู ครูเอามาวาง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  เนี่ยค่ะ ในกระถางเนี่ยค่ะ สวย <laughs> หลายๆกระถางเล็กๆนะมาวางรอบเลยให้เต็ม แล้วก็บอน อันนี้ก็บอน บอนปักใต้เขานะคะ ครูซื้อเป็นหัวแล้วก็มาปักไว้ เขาก็ขึ้นมา อันไหนแก่ครูก็ตัดออก แต่ไม่ได้เป็นสีนะ นี่เราไม่ได้เรียกว่าบอนสีเนาะ เขาเรียกว่าบอนอะไรนะ บอนปักใต้นะคะ ก้านดำ อืม มาดูสวนหย่อม หย่อมบอนสีของครูนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมบอนสีนะคะ ก็ยุบแล้วยุบอีกนะคะ เขาก็ยุบแล้วยุบอีก แล้วก็ขึ้นมาใหม่ <laughs> รอบนี้ก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ ขึ้นมาใหม่ก็ได้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆนะ ใกล้ๆทีละกระถางนะคะ นี่ได้มาใหม่ค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานะ เพิ่งจะได้ เอ่อ ฮกหลงนี่แหละค่ะ เพิ่งจะได้ฮกหลงมาปลูกนะคะ ลูกสะใภ้เขาแบ่งให้ค่ะ เขาปลูกที่ออฟฟิศเขา แล้วมันก็งามงาม เขาบอกว่าต้อง ต้องเจอแดด ที่บ้านเรานี่มันไม่ค่อยมีแดดเนาะ เพราะว่ามันร่ม ร่มเกินไป <laughs> มีแดดลำไรลำไร เขาก็เลยไม่ค่อยจะกัดสี ฮกหลงนี่ต้องอยู่ที่แดดแรงๆนะคะ เขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้นะคะ แล้วเขาก็จะกัดสี สวยใช่ เนี่ยสองใบเนี้ย สวยนะ ก็กัดสีสวย คุณครูเพิ่งจะลงกระถางเมื่อ เมื่อวานนี้เองค่ะ เมื่อวานตอนค่ำๆนะคะ เมื่อเช้าก็มารดน้ำให้เขา เนี่ย เพิ่งจะได้มาปลูกกับเขา <laughs> ก็เกือบจะซื้อแล้ว เกือบจะสั่งซื้อใน เฟซบุ๊ก แล้วล่ะค่ะ เออ ลูกสะใภ้บอก อืม มาเอามาแยกหน่อไปปลูกสิ เราก็ดีใจดีใจ รีบไปเอาเลย เขาไม่เอ่ยปาก เราก็เกรงใจเนาะ เขาก็จะประดับออฟฟิศเขา เราไปเอาของเขามาความสวยเขาก็จะพร่องไปหน่อย แต่เที่ยวนี้โอ้โห แตกหน่อแตกต้นอ่อนเยอะ ลูกสะใภ้เขาก็เลยบอกแม่ไป ไปแยกหน่อมาปลูกได้ละ <laughs> ครูก็ได้มาเนี่ย แล้วปลูกลงกระถางเนี่ย เอ่อ อันนี้ก็อีก อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เพิ่งลงกระถางเมื่อเช้า นะคะ ก็ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เออ อันนี้ไม่รู้จัก ก็จะเป็นบอนที่มันมีจุดชมพูชมพูอย่างเงี้ยค่ะ บอนจุดชมพูเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แยกกระถางเล็กไว้ นะคะ ครูก็แยกกระถางเล็กไว้ เดี๋ยวจะไป ให้น้อง <coughs> ที่บิ๊กซี จะไปเยี่ยมน้องที่บิ๊กซี เขาขายของอยู่บิ๊กซี <laughs> ก็จะเอานี้ไปให้เขาปลูกนะคะ อันนี้ของครูซื้อมานานแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยหงเหิน นะ หงเหินนะ น่าจะเป็นหงเหิน นี่ป้ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ครูก็มาดันดัน ดันดันต้นมันไว้ นะคะ หงเหินเนี่ย ยุบแล้วยุบอีก แล้วใบเขาก็ขึ้นมา สวยจ้ะ ทีละใบสองใบ นี่ได้สองใบ นะคะ อันนี้สิ ยุบแล้วก็เพิ่งขึ้นมานะคะ ไม่รู้อะไร ใบกระจิตหนึ่ง นี่ก็ใบกระจิตหนึ่ง อันนี้ก็ลูกสะใภ้ให้มาเนี่ย <coughs> ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ครูมาแซม มาแซมกระถางนี้ค่ะ กระถางอันนี้ขึ้นมาอยู่ใบเดียว กระจิตลิด อันนี้จากสวนของหลานชาย อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่ ไม่รู้บอนอะไร <laughs> นี่ค่ะหน้าตาเขาอย่างนี้ค่ะ เออ อันนี้ก็เสือพรานนะ อ่า อันนี้ก็ลูกไม้ เหลืออยู่สองใบ มาตอนแรกสวยสวย ตอนนี้เหลืออยู่สองใบ ที่ครูชมนักชมหนาว่าสวย เหลืออยู่สองใบแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็จะจากไป อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เอ่อ เก้าทับ เห็นหลานบอกว่าเก้าทับ เก้าทับนะ ไม่ใช่จอมทับเนาะ นะคะ หยดน้ำยังเกาะติดอยู่เลย รดน้ำเมื่อเช้านี้เอง อันนี้ก็เจ้ากรุงไกเซอร์มั้ง ก็เพิ่งจะโผล่มาอีก ข้างในเนี่ยก็ซื้อ ซื้อเข้ามาเหลือสามใบแล้วค่ะ ยังไม่ทันได้ลงกระถางใหญ่เลยเหลือสามใบแล้ว อันนี้ก็เพิ่งจะขึ้น ทิ้งใบไปแล้วก็ขึ้นใบใหม่ขึ้นมา สองต้นนะคะ สองต้นสองชนิดเนี่ย สองสายพันธุ์คนละสายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็สายพันธุ์หนึ่ง ลืมชื่อหมดแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็ขึ้นใหม่ โอ้ยไม่รู้ชื่ออะไรเป็นอะไรแล้วค่ะ แต่เจ้าสาว เจ้าสาวเหลืออยู่สองใบ ตอนแรกมาสวยสวย มีตั้งสามสี่ใบ เหลืออยู่สองใบแล้วเจ้าสาว โอ้ย จะไปซะแล้วเจ้าสาว อืม นางไหมสิ ดูสิ โอ้โห ครูเศร้าใจเลยตรงนี้ค่ะ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอตัวหนอนน่ะ หนอนเล็กๆอะค่ะ หนอนเขียว มันมาเกาะตรงนี้แล้วมันก็มากิน ครูเลยบี้ไป เมื่อเช้านี้เอง เมื่อตะกี้เนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่จะถ่ายทำวิดีโอเนี่ยค่ะ เออ เที่ยวนี้เขาเขาออกเป็นพุ่มดีจังเลย นะ ออกเยอะหลายใบเลยเป็นพุ่มเลย นางไหม แต่ใบไม่ใหญ่ ได้ประมาณแค่นี้ หรือว่าเขาจะ ค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆ เสียดายนะเนี่ย เสียดายจังเลยครู เมื่อเช้า ครูมาพลิกใบดูช้าไป เห็นแหว่งนะครูถึงได้พลิกใบดูด้านหลังเนี่ย พลิกใบดูด้านหลัง เอ้า โอ้โห มาเกาะอยู่ตรงนี้นะ เย้ย เย้ยมากเลย ก็เลยบี้ไป ครูก็นึกว่าเขาจะกินแค่ใบเดียว ใบนี้เขาก็กินนะคะ เนี่ย ก็สำเร็จโทษไปแล้ว <coughs> ต่อไปนี้ต้องมาพลิกดูทุกเช้าเลย อันนี้ก็เพิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยก็เพิ่งขึ้น เพิ่งขึ้น อันนี้ก็เพิ่ง อันนี้ใบนี้ก็แตกมาละนานแล้วค่ะ เป็นหลายสัปดาห์แล้ว ส่วนใบนี้ก็เพิ่งจะ โผล่ยอดมา นี่ อันนี้ก็ขึ้นใหม่ ลืมชื่อหมดละ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร <laughs> นี่ครูก็มาเบียดอัดกันอยู่สองชนิด ในกระถางเดียวกัน เพราะที่เราไม่มีแล้วค่ะ จำกัดจำเขี่ยแล้ว นะคะ จำกัดจำเขี่ยไปหมดแล้ว เนี่ยกระถางหนึ่งก็ปลูกสองชนิดเลย <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ อันนี้ได้มาใหม่ล่าสุด กระบี่ในร้อยนะคะ จากสวน ซีดชลบุรีอะค่ะ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่โดนหนอนกินได้หืมดูสิ ก็บอกว่าบอนสีมันเลี้ยงยากก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะ เผลอไม่ได้เลยหนอนกิน เจ้าจักรพรรดินี่จำชื่อได้ เจ้าจักรพรรดิ เขาเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเดี๋ยวโผล่ใบมานะคะ ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ อันนี้ก็ ก็โผล่มาใหม่ อันนี้ก็เพิ่งจะโผล่มาใหม่ <laughs> เออ ครูก็นั่งส่องทุกวันน่ะ โอ้โห แต่ต้องยอมแพ้ ตัวหนอนเลย หนอนเขียวเล็กๆค่ะ นี่ก็เพิ่งโผล่มาใหม่ทิ้งใบ เนี่ยครูเป็นอะไรกับ หลวงราชเสน่หาก็ไม่รู้อะ เลี้ยงเขาแล้วนะ ซื้อเข้ามานะ ซื้อมาจากสวนนะ สวยๆ มีห้าหกเจ็ดใบ พอมาอยู่กับเราเนี่ย เหลือสองใบ เนี่ย ครูชอบสีเขาอะ สวย เนี่ยครูก็ได้แค่นี้ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ ไม่รู้ใบอะไรโดนหนอนกินอีกแล้ว ชายชนครูดูดิ ไม่โต กระถางนี้ไม่โต เนี่ยค่ะ อันนี้ก็หย่อมบอนสี ที่คุณน้ำใจมีก็แค่นี้ละค่ะ <laughs> อัปเดตให้ดู นะคะ จะเห็นว่าครูไม่มีเนื้อที่ที่จะวาง คุณครูก็จะซ้อนกระถางเล็ก ซ้อนกระถางใหญ่ นะคะ จะทำเป็นชั้นให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ครูก็ไม่มีเวลา ค่ะ ไม่มีเวลาเลยวันๆไม่รู้ยุ่ง ยุ่งอยู่กับหลาน ยุ่งอยู่กับเด็ก ที่มา ให้ครูติว พิเศษ เพราะเด็กก็จะไปสอบเข้ามหนึ่งกันเนาะ ช่วงนี้ก็ติวกันอุตลุด นะคะ ฝั่งนู้นก็มีค่ะ ฝั่งนู้นชายชนของครู ก็งามใช้ได้ไปดูนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็มีไม่กี่กระถางแล้วค่ะ ก็มีชายชน ชายชนนี้ของครูไม่ไม่กัดสี อันนี้รู้สึกจะเป็นอีเหนาเนาะ อีเหนานี่ก็ขึ้นมาใหม่ แต่กระถางนี้ชายชนกัดสีอยู่ ได้สามใบ อันนี้ก็ช้างเผือก ช้างเผือกใบบัว เอ่อ เพิ่งจะใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้ที่ว่าซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ค่ะ หกต้น หกต้นสี่ร้อยบาท ก็แบ่งกับน้องนะคะ ข้างบ้าน คนละสองต้น นะคะ ของคุณครูก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะ บอนสี เดี๋ยวยังไง ถ้าได้บอนสีมาใหม่ ก็จะเอาต้นที่ไม่สวย ต้นไม่สวย ไปพักฟื้นทางนู้น เดี๋ยวจัดใหม่ เดี๋ยวจะจัดให้สวยใหม่ ปิดเทอมนี่แหละค่ะ มีเวลาว่างเราก็จะจัดให้สวยใหม่ นะคะ อืม อันนี้กบเลือดนะ ถ้าจำไม่ผิด ต้นนี้ กบเลือด <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ลูกสะใภ้ให้มาเมื่อวาน อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ ก็ได้มา ได้มาสามชนิด แต่ที่ชอบที่สุดก็คือนี่แหละฮกหลง โอ้ เขากัดสีสวยจริงๆ ยอมรับ อืมพูดแป๊บเดียวสิบสามนาทีแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน นะคะ ถ่ายวิดีโอให้ดู เพื่อให้รู้ว่าครูน้ำใจมีที่ จำกัดมากเลย อยากจะซื้อนะ อยากจะสั่งซื้อทุกเจ้าเลยอ่ะที่ ที่เอ่อเอามาขายใน Facebook เนี่ยครูอยากอุดหนุนอยากจะซื้อนะคะ ต้องเข้าใจคุณครูน้ำใจนะ เพราะว่า มันไม่มีที่ ถ้ามีที่นะครูจะจะลงเยอะกว่านี้ นะคะ ก็ขอจบ การถ่ายทำวิดีโออัปเดตบอนสี เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ